สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สามมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็ จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของการรับมือกับวิกฤตอาหารโลกนะครับของประเทศไทยเราจะทำอย่างไรพูดคุยกับคุณชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรท ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับวันนี้ต่อเนื่องกันมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อยื่นขอสินเชื่อไปแล้วไม่ผ่านเนี่ยนะครับผู้ประกอบการควรจะ มี หนทางหรือต้องทำอย่างไร how to นะครับเดี๋ยวคุยกับคุณมงคลลีลาธรรม ประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี เต็มสุขเต็มสิบนะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในทุกกลุ่มกิจการนะครับซึ่งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่สนใจก็จะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าเป็นประเภทนิติบุคคลก็ได้เช่นกันนะครับวงเงินสินเชื่อสิบล้านบาท อัตราดอกเบี้ยในช่วงหกเดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีนะครับส่วนการชำระคืนมีระยะเวลานานสิบปีแล้วก็พิเศษครับปลอดชำระเงินต้นในช่วงสองปีแรกด้วยนะครับ สำหรับหลักประกันที่จะนำมาใช้ในการขอสินเชื่อนั้นถ้าเป็นกรณีที่วงเงินไม่เกินห้าล้านบาทเนี่ยสามารถที่จะใช้บสย.ค้ำประกันได้เต็มวงเงินนะครับหรือจะใช้สมุดเงินฝากออมสินค้ำประกันก็ได้หรือจะใช้สลากออมสินพิเศษก็ได้พันธบัตรก็ได้นะครับหรือจะเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโฉนดที่ดินหรือคอนโดมิเนียมก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อนำมาใช้เป็นหลักประกันซึ่งถ้าหากว่ากรณีที่หลักประกันเนี่ยมีมูลค่าไม่พอนะครับยังสามารถใช้บสย.ร่วมค้ำประกันอีกด้วยก็ได้นะครับผู้ที่สนใจครับสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้กล่าวได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหมดเขตวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้หรือ ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็ที่ Facebook Fanpage นะครับเข้าไปที่ จี เอส บี Society สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเราจะมอบของที่ระลึกนะครับเป็นกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์จากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.จำนวนสองรางวัลด้วยกันนะครับเพียงแค่ตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับวันนี้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะเพื่อนำไปซื้อนำไปปลูกสร้างนำไปต่อเติมซ่อมแซมหรือว่าจะเป็นการรีไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยปีแรกอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ตัวอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับขอนำเสนอสินเชื่อเคหะเพื่อนำไปซื้อนำไปปลูกสร้างนำไปต่อเติมซ่อมแซมหรือว่าจะนำไปรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยปีแรกอยู่ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปซื้อนำไปปลูกสร้างนำไปต่อเติมซ่อมแซมหรือว่าจะรีไฟแนนซ์ก็ได้เนี่ยนะครับธนาคารออมสินคำถามนะครับคิดอัตราดอกเบี้ย ในปีแรกร้อยละเท่าไหร่นะครับคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ในปีแรกนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สองมิถุนายนจากจังหวัดนนทบุรีขอแสดงความยินดีกับคุณสิริรัตน์ศรีธรรมาด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ วิกฤตอาหารโลกนะครับคำถามคือประเทศไทยเราควรจะรับมือกับวิกฤตอาหารโลกได้อย่างไรพูดคุยกับคุณชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรท ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณชัยชาญครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับสถานการณ์อาหารของโลกกับของไทยเรานี่แตกต่างกันไหมฮะคุณชัยชาญฮะ
ในมุมมองก็คือเอ่อของของไทยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่กันแบบเหมือนมีเอ่อ supply chain ของอาหารเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็ในอดีตของเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วก็
อืม ครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
ครับ
supply เนี่ยหรือว่าในเรื่องของความขาดแคลนอาหารเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงอยู่ที่อยู่ในระดับต่ำครับ
ครับครับก็ถือว่าน่าสบายใจได้ไหมฮะใช้คำนี้
ต้องต้องถือว่าสบายใจได้ในระดับเพราะว่าเราก็ดูตัวเลขเหมือนกันว่าในเรื่องของปริมาณกับความต้องการที่ที่ใช้บริโภคในประเทศเป็นอย่างไรเราก็ดูสินค้าแต่ละตัวจากข้อมูลนั้นเนี่ยเราก็พบว่าเออมันก็ยังอยู่ในระดับที่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ครับ
<laughs> สบายใจนะฮะอืม ครับ อืม ฮะ อ๋อครับซึ่งคำว่าอาหารเนี่ยหมายถึงว่าที่กินเข้าไปแล้วมันอิ่มก็พอใช่ไหมฮะไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นอาหารที่เป็นแบรนด์เนมเป็นอะไรพวกนี้คนละเรื่องกันอันนั้นไม่เกี่ยว
ใช่ใช่ใช่ก็คือปัจจัยสี่แหละครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนอืมครับปัจจัยสี่
ใช่ปัจจัยสี่ครับ
อ่าครับทีนี้ของโลกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างของเราเนี่ยครับคุณชัยชาญครับ
ถูกต้อง เพราะว่าในบางประเทศเนี่ยจะเห็นว่าเขาไม่มีอะไรที่ครบ
ไม่มีจริงๆ
ครบเครื่องแบบเรา เพราะว่าเราอยู่กันแบบ
อืม
เราอยู่กันแบบที่เรียกว่าเหมือนมีห่วงโซ่อาหาร เหมือนครัวแหละที่มี
ครับครับ
ที่มีครบทุกทุกกระบวนการตั้งแต่อุตสาหกรรมต้นน้ำ
ครับ
คือพวกผักเลยนะ แล้วก็อุตสาหกรรมกลางน้ำแปรรูปนะแล้วก็อุตสาหกรรมปลายน้ำก็คือที่นำมาแปรรูปอีกทีเพื่อเป็นอาหารปรุงสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็คือว่าเราอยู่กันแบบเหมือนมีมีครัวดีๆที่อยู่ในประเทศไทยเลยครับ
ครับ อืมแต่แต่ต่างประเทศนี่เท่าที่เขาเท่าที่คุณชัยชาญเห็นเนี่ยเอ่อเอางี้ประเทศที่มีปัญหาเยอะๆไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันเนี่ยนะฮะสภาพเขาเป็นยังไงครับคุณชัยชาญฮะ
คุณ อืม สภาพก็คือว่าเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือว่าเขาไม่มีเขาไม่มีพื้นที่เพาะปลูก
ไม่มีจะกินเลยเหรออย่างนั้นเลยไหม ไม่มี ไม่มีอ๋อเหรอฮะอ๋อ
ใช่ในหลาย ๆ ประเภทเอาเอาอย่างนี้ เอาที่มองเห็นภาพเลยนะหลับตาปุ๊บเห็นภาพเลย
ครับครับ ครับครับ
ก็คือตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางโอ้โหตายทั้งนั้นเลยนี่ฮะ
เอออันนี้คือหลับตาปุ๊บเห็นภาพเลยยังไงต้นน้ำเขาไม่มีแน่นอน
แต่เขามีน้ำมันนะ
เพียงเขาใช่แต่เขาต้องนำเข้าอุตสาหกรรม
ฮะฮะ
เอ่อคือเขาต้องนำเข้าสินค้าสำเร็จรูปแน่นอนอาหารนะครับ
ครับ ครับ อันนี้หนึ่งละอืม
อันนี้ นะแล้วแล้วถ้าเราดับตาอีกทีหนึ่งก็คือถ้ามีอุตสาหกรรมต้นน้ำก็คือประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วกัน
ครับ
นะปุ๊บอ่ะมองในกลุ่มแอฟริกาคือเขามีวัตถุดิบใช่แน่นอน
แอฟริกาอืม
แต่เขาก็ก็ไม่มีอุตสาหกรรมที่จะแปรรูปถูกไหมครับ
ใช่
แล้วก็เพื่อ
แค่พออยู่พอกินอย่างนี้แหละฮะ
การส่งออก ถูกต้อง ถูกต้องปัจจัยขั้นพื้นฐานเลย
อ๋อ
มีผักมีเนื้อ
ฮะ
มีก็อาอยู่พอเพียงไปครับแต่ประเทศไทยเนี่ยเออเราอยู่กันแบบนี้แล้วเราก็มีเหลือปุ๊บเราก็ส่งออก
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
อุตสาหกรรมส่งออกอาหารของเราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่มีที่มีสัดส่วนที่ดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมเอ่อถ้ารวมทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ทั้งอุตสาหกรรมต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทั้งหมดเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยก็คือมีสิบหกถึงแบบ
ครับ
สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ของโลกอะฮะ
ของ ไม่ไม่ของมูลค่าการส่งออกของ
อ๋อครับ
นะแล้วถ้าคิดการเติบโตเนี่ยเอ่อ สี่สี่เดือนนี้เนี่ยก็เติบโตได้ดีนะครับ
ครับ
อยู่ถึงสิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยแหละไม่ไม่ธรรมดา
โอ้โหเยอะนะฮะอืม
แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา
ครับ
ผมดูแล้วเนี่ยเอ่อมันมีมันมีเขาเรียกว่า พลังบวกมากกว่านะ
อืม
ในแง่ของการที่จะรุกตลาดในเรื่องของอาหารเพิ่มมาประกอบกับค่าเงินบาทตอนเราตอนนี้ของเราเนี่ยเอ่อเหมาะสมมาก
ฮะ ครับ
ต่อการที่จะขับเคลื่อนการส่งออกได้ดีครับคุณ
ของเราเท่าไหร่ฮะตอนนี้สามสิบสองบาทป่ะฮะ
ตอนสี่ไม่ฮะไม่ฮะตอนสามสี่แล้วครับสามสี่กว่าแล้วครับใช่ใช่สามสี่กว่าแล้วครับ
สามสี่ สามสี่แล้วเหรอฮะโอ้โห มัน มันอ่อนเกินไปป่ะคุณชัยชาญ
ผมว่ามันก็คงเป็นไปตามกลไกของ
กลไกนะอืม
ใช่ใช่ของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับในของการเงินนะครับ
ครับ ฮะแต่เอาเป็นว่าเรื่องเงินเงินอ่อนเงินแข็งอะไรนี่ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะเพราะผู้ส่งออกเขาก็เขาก็มีมาตรการในการรองรับอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วตอนนี้เนี่ยใช่แล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ดี
มีอยู่แล้วอ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าตรงนี้น่าจะเป็นพลังบวกแล้วล่ะน่าจะ
ครับ อ่า
ช่วงบวกของประเทศไทยครับ
อ่ะ ทีนี้ถ้ามองในภาพรวมเนี่ยคุณชัยชาญครับอาหารคือนิยามของคนไทยเราอาจจะนึกถึงผัดกระพงผัดกะเพราอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอาหารที่เราส่งออกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่ามันต้องมีกระบวนการในการผลิตขึ้นมาหรือยังไงฮะคุณชัยชาญ
แน่นอนครับเพราะว่าจากเดิมที่ถ้าเรามีแค่เอ่อเขาเรียกว่าอุตสาหกรรม เอ่อต้นน้ำเนี่ย
อ่ากับ
ก็คือแบบ
วัตถุดิบเงี้ยฮะ
<coughs> วัตถุดิบพื้นฐานเนี่ยแต่ถ้าไม่มีการแปรรูปไม่มีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพอาหารที่ดีเนี่ยโอ้ในระดับสากลนี่ส่งออกไม่ได้นะ
อืม ครับ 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 อันนี้ต้องมองอีกมุมหนึ่งใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเขาเขา ใช่เพราะความ
อ่า
เชื่อถือนะครับในเรื่องของคุณภาพ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือประเทศไทยก็มีหลายบริษัทก็ไปทำตราสินค้าของอาหารของประเทศไทย
อ๋อ
ในในต่างประเทศผมก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดแข็งที่ดีทั้งในเรื่องของคุณภาพที่ผ่านมาตรฐานระดับโลกแล้วก็เรื่องของการสร้างตราสินค้าของประเทศไทยเนี่ยผมว่าก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งผลักดันได้
ครับ ครับ ครับ
ในการสร้างมูลค่าของสินค้าอาหารของประเทศไทยครับ
อืม ในภาวะแบบนี้ด้วยฮะ
ใช่ใช่ ใช่
ฮะหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยเอาอะไรอย่างตอนนี้มันเกิดวิกฤตที่นู่นที่นี่ไปก็ว่าไปแล้วแต่ของเรานี่ถือเป็นโอกาสดีไหมคุณชัยเออคุณชัยชาญนะ
ในมุมมองผมว่าถือว่าเป็นโอกาสดีนะ
อืมครับดียังไงครับ
นะครับอันที่ที่หนึ่งนั้นเนี่ยคือถ้าเราดูทุกตัวเนี่ยเอาเอาหลักๆเลยถ้าถามว่าอะไรเป็นดาวเด่นในช่วงที่ผ่านมา
ครับ อ่าครับ
เราดูอุตสาหกรรมน้ำตาลของเราเนี่ย
น้ำตาลนะฮะอืม
เราได้ทั้งใช่เราได้ทั้งปริมาณแล้วก็ในเรื่องของราคานะ
อ๋อเหรอครับ
ในแง่ของใช่ครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็คือตัวเลขการส่งออกของเราของน้ำตาลนี่ดีมากเลยนะ
ครับ
<coughs> ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะคือเพิ่มขึ้นกับเท่าตัวเมื่อเปรียบเทียบกับ กับปีที่แล้วในสี่เดือนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเอาโอเคน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็ก็ถือว่าของเราก็ทำจากอ้อยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมของเขาอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องก็มีนะครับ
ครับ
ในเรื่องของแอลกอฮอล์อันนี้อันนี้อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของน้ำตาลทรายอันที่สองนั้นเนี่ยเราก็ดูเรื่องของผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังที่ส่งออกไปทางส่วนใหญ่ก็ออกทางทางประเทศจีนก็ก
ครับ
็ทำทั้งได้ทั้งในเรื่องของปริมาณและราคารวมถึงข้าวของเราซึ่งเป็นเอ่อใช่ครับเพราะว่าข้าวของเราเนี่ยเราก็ส่งออกได้เยอะกว่าปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นข้าวของเราก็เติบโตถึงแบบ
ข้าว ครับ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในในสี่เดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายตัวรวมถึงอาหารนะครับกลุ่มของพวกอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเราก็เติบโตแต่แต่ที่คุณธีรพัฒน์ถามผมว่าเอ้ยแล้วจากนี้ไปมันจะเป็นโอกาสไหมผมดูตัวหนึ่งเนี่ยที่เราส่งออกและติดลบ ก็คือในเรื่องของผักและผลไม้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย
อืม ผักผลไม้อืม
ใช่เพราะว่าผักผลไม้เนี่ยในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ต้องตกใจเหตุผลง่ายๆนิดเดียวก็คือว่าส่วนใหญ่เราเราเราเนี่ยเนี่ยส่งออกไปที่ประเทศจีนประเทศจีนในช่วงสอง
อ๋อ
สองเดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขาเขามีมาตรการเข้มงวดมากๆในแง่ของซีโร่โควิด
ฮะ อ่าครับครับ
เพราะฉะนั้นการที่อาหารจะส่งออกไปได้ทางชายแดนเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นเราเราก็เลยเอ่อ
ครับ
เห็นโอกาสนี้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าทาง ประเทศจีนนั้นเนี่ยก็มีการผ่อนคลายในเรื่องของมาตรการ
ครับ
zero COVID
ครับ
แล้วก็รวมถึงการผ่อนคลายการนำเข้าด้วยเพราะฉะนั้นรวมถึงในเรื่องของการนอกจากจะส่งออกทางบกแล้วอ้าวทางเรือก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้
ครับ อืม
ราคาก็ปรับตัวถึงแม้ค่าเฟรทจะสูงนะครับแต่ราคาสินค้ามันก็ปรับตัวได้เอาละแล้วก็บวกกับค่าเงินบาทเราก็เหมาะสมกับการส่งออกเพราะฉะนั้นตรงนี้
ฮะ ไม่แพงขึ้นเท่าไหร่
ผม ใช่ผมผมก็เลยคิดว่า
ใช่ไหม
ตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในช่วงไตรมาสสามและไตรมาสสี่นี้ครับ
ครับ โอ้นี่อันนี้ถ้าเกิดมองไปถึงพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับใครที่ปลูกพืชผักผลไม้ทั้งหลายตอนนี้หน้าอะไรฮะเนี่ยทุเรียนใช่ไหมฮะเดี๋ยวเงาะมาแล้วก็จะมาเป็นหน้าไปเรื่อยอันนี้โอกาสถ้าเกิดจีนเขาขยายหรือว่าเขาผ่อนคลายไอ้มาตรการที่จะ
ใช่
import export ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้โอกาสของผลไม้ไทยกลับเข้ามาเลยเหรอฮะทันทีเลยเหรอฮะ
กลับขึ้นไปเลย กลับกลับเลยใช่เลย
เหรอฮะเอ๊ะถ้าไม่มีโควิดนี่ตัวเลขเป็นยังไงบ้างคุณชัยชาญครับ
ใช่เลยใช่เลย ตัวเลขตัวเลขตกลงไปเยอะนะครับเพราะว่าจากเดิมปกตินั้นเนี่ยเอ่ออย่างเช่น
ครับครับ
<coughs> เราส่งออกของผักผลไม้อย่างที่ได้บอกไปแล้วก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยเอ่อปีนี้เนี่ยเราเราต่ำกว่าปีที่แล้วประมาณ
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์ครับ
เอง ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับมาผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีแต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งคุณพีรพัฒน์เขาบอกว่า
ครับ
อุปสรรคในโอกาสมันก็เยอะนะก็คือว่าในช่วงถามหน่อยเถอะในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่
ฮะ
ผักและผลไม้อะไรที่ยังเป็นตัวชูโรงมันก็น้อยลงไปนะ
อ๋อใช่ไม่ใช่ฤดูของเขาเนี่ยอืม
น่าเสียดาย ใช่มันก็เป็นตามฤดูกาลเพราะฉะนั้นก็น่าเสียดายนะครับที่
ครับ ครับ
ที่แบบก็ในช่วงส่วนใหญ่ถ้าเราก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะครับคือว่าถ้าไตรมาสสองเราทำได้ดีแล้วทุกอย่างถ้า
ใช่ครับ
unlock เร็วกว่านี้มันก็จะดีแต่โอเคแต่ผมก็ยังคิดว่า
ครับ
มันก็ยังมีโอกาสในวิกฤตนะครับในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารทั้งหมดในประเทศไทยออกไปได้
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องควบคุมนะครับเพราะว่าเอ่อ เราก็ต้องเฝ้ามองเหมือนกันว่าราคาปุ๋ยนะครับแล้วก็อาหาร
อืม
เอ่ออาหารสัตว์เนี่ยมันก็อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของต้นทุนสินค้าเนี่ยทางพวกเราเอ่อการส่งออกเนี่ยเราก็ต้องคำนวณต้นทุนสินค้าให้รอบคอบเหมือนกันเพราะว่าพวกต้นทุนต่างๆมันก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับแน่นอน
ครับ ครับ
ครับก็ต้องคำนวณดีๆแล้วมีหนำซ้ำติดท้ายไว้นิดนึง
โอ้โห ฮะ
ราคาค่าระวางเรือที่เราคุยกันนักไปนะ
อ๋อเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตลอดช่วงปีที่ผ่านก็ต้องบอกว่ามันตึงตัวเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าอะไร
เหมือนเดิมนะครับอืม
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวทาง จีนนั้นเนี่ยเขามีการผ่อนคลายปุ๊บเขาก็จะเร่งการผลิตแล้วเพราะในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาการผลิตของเขาก็ก็ลดต่ำลงเพราะฉะนั้นถ้าเขากลับฟื้นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นการผลิตมากขึ้นความต้องการตู้คอนเทนเนอร์มากขึ้นความต้องการตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นก็อาจจะมีการตึงตัวได้
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะทำให้ค่าค่าระวางเรือก็อาจจะกลับ
อ๋อ
ขึ้นมา เหมือนเหมือนเท่ากัน
ดีมานซัพพลายดีมานซัพพลาย
แล้ว ใช่ใช่ซึ่งตรงนี้ต้องระวังต้องระวัง
ครับ
เพราะว่าความตึงตัวของตู้คอนเทนเนอร์จะมีในตั้งแต่นี้เราแล้วก็ราคาระวังเรือก็จะมีการปรับตัว
อืม
แน่นอนนะครับแต่ก็ยังไม่ไม่สูงกว่าเหมือนปีที่แล้วแน่นอนก็อาจจะเท่ากันก็คือประมาณ
ครับ อ๋อ
ห้าถึงเจ็ด เท่าเอ่อเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนโควิดนะครับ
ครับครับทีนี้อีกอีกตลาดหนึ่งเนี่ยคุณชัยชาญไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือตลาดทางตะวันออกกลางเนี่ยนะครับโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะเรื่องของอาหารกับซาอุดิอาระเบีย
อืม ครับจากที่ทางท่านประธาน
เราไปมาแล้วนี่ฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ทางท่านท่านประธานสนั่นนะครับเอ่อท่านประธานสภาหอการค้าไทยที่ท่านไปกับทางด้าน
ครับครับ
รองนายกรัฐมนตรีเอ่อแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านดอนนะครับไปผมก็ดูตัวเลขแล้วเอ่อการแล้วก็การตอบรับดีมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ราคาน้ำมันดีขึ้นเศรษฐกิจเขาดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
การส่งออกไปทางด้านตะวันออกกลางก็ดีขึ้นจริงๆนะครับ
เอาเหรอฮะอ๋อ
ในในไตรมาสสี่ในในสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เอ่อตัวเลขดีมากเลยอ่ะเติบโตถึง สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วซาอุก็เติบโตถึง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าตรงเนี้ย
อืม
มันจะเป็นสัญญาณบวกที่ดีแล้วก็ผมว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องเรียกว่าทางนักธุรกิจไทย
ครับ
แล้วก็นักธุรกิจซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็คงไปมาหาสู่กันมากขึ้นผมคิดว่าคงไม่ได้แต่เฉพาะทางซาอุดิอาระเบียหรอกครับเพราะว่าซาอุดิอาระเบียก็เหมือนประเทศใหญ่เพราะฉะนั้นจะมีประเทศรอบข้างเนี่ยเขาเห็นโอกาสตรงนี้เขาก็จะมาด้วยแหละก็คือไม่ว่าจะเป็นพวกคูเวตโอมานกาตาร์อย่างนี้เป็นต้นรวมถึง
นั่นสิครับ ฮะ อืม
ยู เอ อี ที่เป็นลูกค้าเก่าของพวกเราอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นโอกาสมันก็จะตามมาซึ่งส่วนใหญ่ที่เขานิยมเนี่ยถ้าเป็นผักผลไม้จะเป็นนิยมประเภทไหนครับ
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเขาถ้าเขาเป็นทางด้านผลไม้ใช่ไหมครับถ้าผลไม้
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นพวกมะม่วงเนี่ยใช่นะ
มะม่วงเลยฮะอ๋อ
นะ ฝรั่งเนี่ยใช่นะครับ
มะม่วงฝรั่งอืม
นะฮะแต่ต้องบอกว่าเราก็ต้องไปแข่งขันกับหลายๆประเทศนะ
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่ใช่เพราะว่าเราเราก็ต้องดูเหมือนกันนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็บางทีเขาก็มีมีพวก ผลไม้ไทยอย่างอื่นก็ก็เป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกสินค้าอะไรที่ไม่ค่อยเน่าเสียง่ายนะครับฝรั่งก็ก็เป็นไปได้
ครับ นั่นนี่ครับ ผม ผมจะมีคำถามตามมาเมื่อคุณชัยชาญเพราะว่าถ้าถ้าอย่างอย่างมะม่วงเนี่ยเก็บไม่ดีวิธีการในการส่งไม่ดีปุ๊บเนี่ยไปถึงปุ๊บมันก็ไม่ใช่มะม่วงเนี่ยฮะกลายเป็นอย่างอื่นไปแล้ว
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการพิสูจน์แล้วก็
ใช่ไหมหรือแม้แต่ทุเรียนก็ตามเนี่ยอ้าวอ้าว
แล้วก็ต้องดูระยะเวลาหรือว่าต้องใช้ทางด้านการบริการของการขนส่งทางอากาศแต่ก็ต้องดูเหมือนกันครับว่าเอ่อราคาปลายทางนั้นเนี่ยมันจะเหมาะสมไหม
โอ้โห เขาจะไหวหรือเปล่าอืม
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นอาหารแปรรูปเนี่ยผมว่าตรงนี้จะเป็นโอกาสสำหรับสินค้าไทยซึ่งสินค้าไทยเนี่ย
ครับ อืม
ได้รับความนิยมอยู่แล้วครับพอดีผมก็เพิ่งเอ่อมาจากทางด้านเอ่อไปไปทางด้านเอ่อ ยู เอ อี นะครับ United Arab Emirates มาก็พบว่าเอ่อสินค้าไทยสินค้าแปรรูปของไทยนะครับแล้วก็หมวดของอาหารของสินค้าไทย
ฮะฮะ ครับ
ก็ครอบครองเชลฟ์ได้ประมาณหนึ่งในหนึ่งในสามแล้วนะ
หนึ่งในสามแล้วนะฮะโอ้เพิ่มขึ้นเยอะนะฮะอืม
ก็ใช่ใช่ผมผมก็คิดว่าเออ แต่เราคู่แข่งก็เยอะนะครับพวก
ไม่เป็นไรฮะ
จีน นะศรีลังกาแล้วก็อินเดียก็เยอะนะครับ
ครับแม้แต่
เราก็ต้อง
อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองคุณชัยชาญแต่ถ้าเกิดใครไปเมืองนอกมาเนี่ยจะเห็นว่าสินค้าไทยถ้ามองมองด้วยตาปุ๊บเนี่ยมันก็น่าซื้อแล้วนะฮะถ้าไม่มองราคานะมีข้อแม้นิดนึง
อ่าเราของของคุณภาพดีต้องราคาสูงสิครับ
ก็นั่นดิฮะ
เพราะว่า ราคา
คือถ้าเกิดท่านผู้ฟังที่ไม่ได้เคยไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่าโอ้โหแล้วมันเป็นยังไงอย่างเช่นอยากให้คุณชัยชัยชัยชาญยกตัวอย่างนิดนึงเอ่อเอาอะไรดีไก่หรือกุ้งก็ได้ฮะที่เป็นผ่านการผลิตออกมาแล้วแล้วส่งไปเนี่ยแพ็กเกจจิ้งอะไรก็ตามมันเป็นยังไงบ้างคุณชัยชาญครับ
อืมอืม อืม frozen ฮะต้องอยู่ในเอ่ออย่างเช่นกุ้งเนี่ยแน่นอน
ครับ
frozen เลยก็คือแช่แข็ง
frozen เลยอืมแช่แข็งไป
ใช่ครับใช่ใช่มีหลายมีหลายผู้ผลิตนะครับผมเห็น
ครับอ๋อไม่ใช่เจ้าเดียวด้วยนะหลายเจ้าด้วย
ได้ได้ ใช่ใช่ใช่ผมเห็นหลายเจ้าที่ที่วางจำหน่ายอยู่ที่ในตลาดที่แถบตะวันออกกลางนะครับ
อ๋อ ครับ กับคุณภาพเขาเนี่ยเหมือนกับของสดไหมฮะหรือใกล้เคียง
เหมือนเลยเหมือนเลยพวกนี้เวลา
เหมือนเลยอืม
เวลา unfreeze แล้วคือคือเวลาอ่าเขาปล่อยให้เย็นนะปล่อยให้น้ำแข็งละลายครับ unfreeze เนี่ย
ครับ ครับ
จะคุณภาพและรสชาติใช้ได้เลยครับผม
เลยฮะอ๋อ
ผมก็ทานเหมือนกันครับ
ครับอ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจว่าต่างประเทศเป็นยังไงบ้านเราเป็นยังไงทีนี้พอเปรียบเทียบกันแล้วดูทิศทางเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นวิกฤตอาหารโลกแต่มันอาจจะเป็นโอกาสดีของประเทศไทยเราใช่ไหมฮะจากนี้ไป
ใช่ใช่ใช่การขับเคลื่อนของอาหารผมว่าเราอยู่กันแบบอันที่หนึ่งเนี่ยเราอยู่กันมีอุตสาหกรรมที่ครบนะครับหลายหลายสินค้า
ครับ ครับ
เรากระจายหลายสินค้ามากเลย นะอันที่สองเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันเหมาะสม
เหมาะสมอืม
ครับ อันที่สามเนี่ยลูกค้ากลุ่มฐานลูกค้าของจากประเทศไทยเราเนี่ยมีหลากหลาย
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่นเกาหลี
ฮะ
นะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์คือเราไปทั่ว
ทั่วโลกฮะ
จากประเทศไทย
<laughs> ยืนยันได้
แต่แล้วก็สินค้าไทยเนี่ยข้อดีของเราก็คือในเรื่องของคุณภาพ
ครับ
อันนี้ไม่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 มี question นะครับ
อ่าครับ
ของคุณภาพ
อีกตลาดหนึ่งผมไม่ถามไม่ได้เลยคุณชัยชาญยุโรปกับรัสเซียฮะ
สำหรับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เอ่อรัสเซียเนี่ยเอ่อหลังจาก sanction ก็ต้องตอบว่าประเทศไทยก็ในเรื่องของการส่งออกเนี่ยถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็คือรัสเซียเนี่ยการส่งออกของเขาที่ที่ประเทศไทยส่งออกไปรัสเซียก็แน่นอนก็คงต้องหยุดนะครับตามตามพันธสัญญาแล้วก็ทำให้ตัวเลขการส่งออกรัสเซียเนี่ยติดลบในในช่วงสี่เดือนแรกแน่นอน
ครับ ฮะฮะครับยุโรปอะฮะ
ครับ อืม ยุโรปเนี่ยเอ่อผมเห็นสัญญาการชะลอตัวนะ
อืมเงินเฟ้อด้วยมั้ง
เพราะว่าเพราะว่าใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจทุกคนก็ก็เห็นกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เลยทำให้การส่งออกของที่ไปยุโรปเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณชะลอตัวเพราะว่าเดือนเมษายนเนี่ยติดลบไป
อืม
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมเมื่อเดือนมีนาเนี่ยเติบโต
ฮะ
หกจุดเก้าอันนี้ก็เห็นสัญญาณในในภาคสนามเหมือนกันว่าเออในภาคสนามเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันมีสัญญาณเอ่อที่ชะลอตัวลงเพราะว่า
ครับ อืม
ความไม่แน่นอนหรือว่าความไม่มั่นใจในเรื่องของของเอ่อความยืดเยื้อนะครับของความยูเครนรัสเซียนะครับ
ครับ ครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้ายุโรปเอ่อชะลอตัวลงแต่ว่าทางการจีนเนี่ยอาจจะเริ่มปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นเริ่มมีการผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยไตรมาสจากนี้ไปจะเป็นยังไงฮะของจีน
ไตรมาสไตรมาสพวกเราพวกเรามองนะครับก็คือว่า ในไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยเราดูสี่สี่เดือนแรกเนี่ยเรามีตุนในกระเป๋าพอสมควรแล้ว
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ดูในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยการเติบโตการส่งออกของประเทศไทยผมยังมั่นใจแล้วก็ดูจาก หลายๆอุตสาหกรรมนะครับเขาก็ยังมีความมั่นใจนะครับด้วยสภาวะของอัตราแลกเปลี่ยนณวันนี้เนี่ยเขาก็ยังมั่นใจว่าถ้าไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้เนี่ยยังต่ำเนี่ยการเติบโตของการส่งออกของประเทศไทยไม่น่าจะต่ำกว่า
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนถึงแม้
อืม
จะมีอุปสรรคที่แบบโอ้โหเรียกว่าเยอะแยะมากมายเราคิดว่าเราฝ่าฟันไปได้แต่ฝากเรื่องนึงครับหลังจากที่ผู้ประกอบการหรือว่าพวกเราที่ฟังกันอยู่เนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีโอกาสมากแต่ระวังนะครับในเรื่องของการชำระเงิน
ครับ อ๋อ
อย่างที่ผมเคยเรียนฝากไว้ก็คือว่า ก่อนการผลิตนะครับเก็บเงินสักนิด แล้วถ้าการส่งมอบขอให้ได้ครบตามจำนวนแล้วจะได้นอนหลับฝันดีครับ
อ่า ครับ <laughs> ไม่งั้นยุ่งเหมือนกันนะ เรื่องใหญ่ด้วย <laughs> ครับ
ใช่ใช่แล้วถ้าถ้าถ้าในเรื่องของการเกิดการ
เอาละ
เอ่อในเรื่องของผู้ประกอบการส่งออกแล้วก็รวมถึง supply chain ของผู้ส่งออกถ้าในเรื่องของการขาดสภาพคล่องในในไตรมาสสามสี่เนี่ยอาจจะมีเพราะฉะนั้นทางสภาผู้ส่งออกแล้วก็ทางด้าน
ฮะ
Exim แล้วก็ทางด้านกระทรวงการคลังนะครับก็เดี๋ยววันที่วันจันทร์นี้ครับ
ครับ
เราจะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของสภาพคล่องให้กับทาง supply chain ของผู้ส่งออกถ้ายังไงก็เราติดตามข่าวสารในวันจันทร์นี้ดูนะครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ เอาละครับ วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนคุณชัยชาญครับ ขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณสรพัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ คุณชัยชาญเจริญสุขนะครับ ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย คุณผู้ฟังครับ ก็ฟังแล้วน่าจะยิ้มออกในภาคการส่งออก คือจะมองเฉพาะส่งออกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะมันจะมี กิจการที่เกี่ยวเนื่องกันไป อย่างเช่นว่าส่งอะไรล่ะครับ ส่งสินค้าเกษตรก็แปลว่าสินค้าเกษตรต้อง เอ่อมีพัฒนาการในตัวเองตามไปด้วยนะครับ อย่างเช่น อ่ะ ส่งอาหารเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลาเลี้ยง เอ่อ ปลูกข้งปลูกข้าวอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีตามมาอีกเป็นชุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามให้ดีนะครับ เรื่องนี้ เอาละครับ นี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าวันนี้วันศุกร์ครับ จะไปเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับ ประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสว เกี่ยวกับเรื่องราวของการยื่นขอสินเชื่อเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ผ่านผู้ประกอบการควรจะต้องทำอย่างไร ก็ต่อเนื่องกันมาจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ ส่วนคำถามวันนี้นะครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะ ซึ่งผู้ที่ขอสินเชื่อดังกล่าว สามารถที่จะนำสินเชื่อที่ได้รับเนี่ยนะครับ ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ได้ หรือว่าจะไปปลูกสร้างบ้านก็ได้ หรือจะไปต่อเติมซ่อมแซมได้หมดเลยนะครับ รวมถึงการรีไฟแนนซ์ด้วย คำถามคือธนาคารออมสินคิดดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อเคหะที่ว่านี้ในอัตรา ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีเฉพาะปีแรกนะครับ ร้อยละเท่าไหร่ต่อปีเฉพาะปีแรก ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ